กินกะแซบกหน้านของแซบของหนวด้อพี่น้องมีลูกมันน้ำเลเราเรากงซีเราเรากงซีเผลิตเองพี่น้องปลาอ่ไปมันจะลุกองเจ้าอะองเจ้าเอาไปอันกกองเอ็นเอาไปก็มันมลโดออกพาไปใส่เดี่ยวมือหนเ่อนเเปิดที่เดียวยัง น้โปู่ไม่ได้แมวปกระเจียไเอาไม่ได้ไมอก่เป็นน้ำตู่แล้วก็แม่ก็ด้องบวเจ้ากินกับบปากบัวตี้อีเว้ยโอ้จักมีฟู้บาเจ้กบัวมีอันไหนก่นใย

ฮอยเซราอะไโมเมนต์อยเซรีภาษาสวยวาววาหอยว่าจะไหเวากลอกลอกลอภาษาสวยนี่เู้ภาษาปงจีกลอหอยอย่างเน้กลอกลกเปีย ก็เปรี้ยงกมองนี่นั่นไงก็เปียก็ห้อยเดือเออก็เปี้ยห้อยเดือบนปากอันนี้ก็ได้กินเลยเจ๋อเจ๋อเชื่อย่างหมูท่านมูเลยปลาเชียวตื่นปลาเชียวหยุ่มไม่ยังไงเมียเห็นบ่ดิ้นย่อกยก็ zoom จะน้อยไปเห็นเห็นโอ้ยย้อนแล้วออย่ามาใจเจ้อยยุ่ม ผมสมมันบมกมันกเฟซบุ๊กนี่ด้วยูทูบนี่กิมอะไเห็นเราได้เลยจ่มไม่เครถล้เหมีไปจะได้มม mmm no ีรถจะไปแล้วมจะได้ ก็บยูยวอย่ยน <os> uh, ีย่ว่ะยันชย่ยวผู้บ่าวันย่วอ้าวอ้ย์แลกรกน่วยเพราะยัมจิ้มาปีนี่นองเอก